ในวัยเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ยสายตายาวไวมากๆเลยค่ะ บางคนสายตายาวช้า แต่กับตัวเราเองเนี่ยไม่อยากสายตายาวไว เราต้องทำยังไง มาฟังคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ สายตายาวนะคะ เกิดจากเลนส์แก้วตาของเราค่ะ ที่มันแข็งขึ้น แล้วก็เกิดจากความเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อตาค่ะ ที่เป็นผลมาจากเราใช้งานสายตาของเราหนักเกินไปค่ะทุกคน แล้วก็เกิดจากความเสื่อมของฮอร์โมนเพศที่ลดลงตามวัยของเราด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวฮอร์โมนเพศเนี่ยนะคะเขามีบทบาทในการควบคุมกลไกการสร้างเนื้อเยื่อแก้วตาค่ะ แล้วก็กลไกการสร้างเนื้อเยื่อในร่างกายของเรา เมื่อฮอร์โมนเพศลดลงนะคะ แก้วตาของเราจึงแข็งค่ะ แล้วก็เกิดความเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อตานั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากสายตายาวนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องถนอมสายตาค่ะ อย่าเล่นมือถือนานจนเกินไปนะคะ พักสายตาบ้าง แล้วก็ใส่แว่นกรองแสงนะคะ เพื่อช่วยสายตาเราเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์ค่ะ ต่อมานะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติ มันถึงจะช่วยยืดเวลาของปัญหาสายตายาวออกไปได้ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่อายุเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยฮอร์โมนก็จะลดลงมากค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีทางออกที่ปลอดภัยในการปรับฮอร์โมนเพศให้เป็นปกตินะคะ ก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของสายตาของเราได้ดีเลยค่ะ ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้ทางออกที่ปลอดภัยทำอย่างไรนะคะ พิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบในคลิปหน้าค่ะ